ละครสั้นเรื่อง ลืมปิดแก๊สไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เด็กๆ วันนี้แม่จะออกไปทำธุระ อยู่บ้านกันสองคน อย่าดื้อล่ะ วันนี้มาทำงานที่บริษัท นั่งรอ คุยเล่น นี่โมเดล อยู่บ้านกันสามคน ทำอะไรดี อืม ทำอะไรกันดีนะ มาเล่นกันดีกว่า มาเล่นวิ่งไล่จับกันไหม โอเคล่ะ ใครจะเป็นคนแปะ ฉันเอง สามสองแน่จริงก็แปะให้ทันเด้ แปะไม่ทันนะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย มาเร็วกันจังเลย แปะให้ทันสิ แปะให้ทัน ฉันจะมือ ฉันจะเอื้อมถึงแล้ว เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เหนื่อยมากเลย ยอมแล้วใช่ไหม แปะ โอ้โห ไม่สนุกเลย เข้าในบ้านดีกว่า พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ละ ไม่อยากไปโรงเรียนละ ขอแม่ลาหยุดได้ไหมเนี่ย การบ้านล่ะพี่ นั่นเสทำการบ้าน พี่เหลือแค่วิชาคอมละ หนูเหลือคณิตศาสตร์นะสิพี่อ่ะ อ่ะก็ทำไป พี่ขอทำคอมก่อน คุณครูให้เข้าโปรแกรมอะไรอีกเนี่ย เบื่อจังเลย ถึงหน้าที่เท่าไหร่ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดละ โอ้ย คุณครูบอกว่าให้ทำถึงหน้าสองร้อย เฮ้ย กว่าจะทำเสร็จ พี่เสร็จยัง ยังเลย หิวแล้ววะ แม่เตรียมอะไรให้กินไหมเนี่ย เข้าไปในตู้เย็นให้ดู ทุกคนเห็นตัวเราไหม เราเข้าไปในตู้เย็น อืมแม่ไม่ได้เตรียมอะไรมาให้หรอ เออมีมาม่าสองถุง จะต้มมาม่ากับพี่ดีกว่า แต่ต้มไม่เป็น เคยอ่านมาอยู่ เสร็จยังอ่ะ แค่ชมใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ทำไป กระเป๋าตังค์ มีเงินอยู่แค่ยี่สิบบาท เดี๋ยวไปซื้อขนมร้าน ร้านป้าแสนก่อนนะ ไปซื้อขนม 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 ป้าเคที่ ป้าคิด อือหือ สวัสดีค่ะ อาหาร ฮ่าหาอะไรป้า อืม ไม่ซื้อดีกว่า ขี้เกียจ เสร็จยังพี่ หนูรอพี่อยู่ เสร็จแล้ว ปิดเครื่องก่อน ชึบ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  เสร็จแล้วจ้า ไหนมีเงินอยู่กี่บาท ศูนย์บาท โอ้เยี่ยม เฮ้ยมีเงินไหม ไม่มีสักบาท โห อดเลย เล่นอะไรดีอ่ะ แต่ตอนนี้หนูก็หิวแล้วอ่ะพี่ ทำอะไรดีอ่ะ ต้มมาม่าที่แม่ซื้อยำยำมาให้อยู่ หนูชอบกินเผ็ดพี่ใส่พริกเยอะๆเลยนะ โอเค ใส่ของฉันไปด้วย ไม่ ฉันไม่ชอบกินเผ็ดนะ เปิดเตาเลย เปิดยังไง ทำไม่เป็นนะ เปิดไฟ เฮ้ย มาช่วยเปิดไฟหน่อย เปิดไง แม่เคยสอนเธอไม่ใช่หรอ แม่เคยคงเคยสอนอะไรไม่เคย ไหน นี่ไงไฟลุกแล้ว ลอง ใส่มาม่าเข้าไปเลย เอาน้ำร้อนก่อนไม่ใช่หรอ แล้วเอาน้ำจากไหนอะ น้ำก๊อกไง มันร้อนไหมล่ะ แดดประเทศไทยร้อนจะตาย เอามาต้มอ่ะ จะดู เดี๋ยวหนูเอาน้ำก๊อกหลังบ้าน ที่ล้างจาน อ้าว ลืม ปรับน้ำร้อนได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปรับสิ อุ้ยร้อนเจ็บเลย เอาหม้อใส่ เธอก็เอาแก้วมาเทใส่สิ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วไงต่อ แกะถุงมาม่าให้หน่อย โอ๊ย สูงจัง ชเวฟ เครื่องปรุงเลยใส่พริกใส่แครอทใส่กุ้งใส่อะไรให้หมดเลย นี้ของหนูแน่ๆ แต่พี่ก็ชอบกินเผ็ด ดูสิ อร่อยแน่ๆเลย เดี๋ยวนะ เราไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เอ มาม่ายังเหลืออยู่ ถ้างั้นก็เปิดไว้ก่อน กินดีกว่า อืม เฉพาะเส้นมาม่านี่อร่อย แล้วของประดับตกแต่งจานนี่ก็เยอะจริงๆ แทบจะเต็มจานละ อืม มีซูชิด้วยเหรอเนี่ย โมเดลมากินข้าว โอเค โอเค กินข้าวก็กินข้าว ทั้งสองคนกินกันอิ่ม แต่ทั้งสองคนไม่รู้ว่าตัวเองลืมปิดแก๊ส อิ่มแล้วพี่หนูอิ่มแล้ว พี่ก็อิ่มแล้วเหมือนกัน ไปเดินเล่นกันดีกว่า ไปไปไป อืม วันนี้ดีใจจังที่ได้กินมาม่าฝีมือเรา อร่อยมากๆเลยด้วย เผ็ดสุดใจชอบชอบ ชอบสุดๆ โอ้ย เอ๊ะ นั่นไฟอะไรน่ะ มาจากหมู่บ้านเรา แต่ไม่ใช่บ้านเราหรอก กลับบ้านดีกว่า คงไม่ใช่บ้านเราหรอก น่าจะเป็นบ้านข้างๆละมั้ง อุ้ย นี่บ้านเรานี่ ทำไมมันไฟไหม้ล่ะ โทรหาดับเพลิงไง เบอร์อะไร หนูจำได้ แม่เคยสอน หนึ่งหนึ่งเก้าไงพี่ ใช่แล้วแต่ตำรวจ พี่ตำรวจคะ เห็นไหมคะบ้านตรงข้ามไฟไหม้ พี่เห็นแล้ว พี่กำลังเรียกดับเพลิงมา แล้วมีใครติดอยู่ข้างในไหม มีสุนัข มีแมวอะไรหรือเปล่า หนูไม่เลี้ยงค่ะ โอเค แต่หนังสือ เรียนของหนูล่ะพี่ คอมพิวเตอร์ของพี่ล่ะ <laughs> ต้องบอกแม่แล้ว แม่ต้องซื้อใหม่ให้เรา แล้วเราก็ต้องทำตามงานตั้งสองร้อยนะ พี่ก็ต้องทำโปรแกรมใหม่ <sighs> แล้วเราจะมีบ้านอยู่ไหมอ่ะ โอเคครับ รับทราบครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ มีงานต้องทำละ ได้กลิ่นไหม้มาจากกระได เป็นคนจมูกดี บ้านหลังคาสีเขียวซอยเพชรบุรีเก้า เปิดไฟหน้ารถคนจะได้รู้ นั่นไง ออกมาก่อนนะครับ หลบก่อนครับ หลบก่อน เด็กๆ เด็กๆทั้งสองครับ หลบก่อนนะครับ ไปตรงแถวๆโรงพยาบาลก่อนนะครับ บ้านหนูเองค่ะ ช่วยด้วยนะคะ ข้าวของจะไม่เสียหายใช่ไหมคะ อืม ผมเดาว่า น่าจะคุณทำอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไฟไหม้ เออจำได้ว่าหนูต้มมาม่าแล้วหนูลืมปิดแก๊สเลยค่ะ นั่นแหละ น่าจะเสียหายเฉพาะห้องครัว สิ่งอื่นน่าจะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ เดี๋ยวจะรีบให้ทำให้อย่างเร็วไว หลบก่อนครับ พี่หนูเพิ่งเคยเห็นรถดับเพลิงครั้งแรกเลย ใกล้ๆ จริง สีแดงแป๊ดเลยอะ เออ ห้องครัวแล้วแม่จะทำกับข้าวให้เรายังไง เดี๋ยวคอยคิดดู เฮ้ย นั่นบ้านเรานี่ลูก ทำไมไฟไหม้อย่างนั้นล่ะ ก็ผมลืมปิดแก๊สอะครับแม่ โธ่ลูก แม่ลูกไม่ดูข้าวในตู้เย็นแม่อุตส่าห์เวฟไว้ให้ แล้วลูกมาต้มมาม่าทำไมแม่จะเก็บไว้กิน ฮะ จริงเหรอคะแม่ จริง โอ้ย หวังว่าคงไม่เสียหายเยอะนะแม่ ใช่แล้ว รอเขาทำไป ดีแล้วลูกๆที่ไม่เป็นอะไร ขออนุญาตนะครับคุณตำรวจ ป้าเคที่หลบหน่อยได้ไหม รอไฟดับแป๊บนึงนะครับ อือหือ เดี๋ยวผมไปดูข้าวของในบ้านให้นะครับ ไฟน่าจะดับแล้ว น่าจะต้องรออีกนะครับ โอเคไฟดับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมไปดูข้าวของในบ้านให้นะครับ โอ้ ส่วนในห้องครัว ตรงเคาน์เตอร์ไหม้ไปหมดเลยเป็นสีดำ หม้อก็หล่น แต่ตรงอื่นไม่เป็นไรนะ ถือว่าแข็งแรงอยู่ ดูหนังสือสิเด็กๆสิ โอเคไม่เปื่อยยุ่ย คอมเวียงเปิดได้ ไหน ตรงนี้ไม่อะ ตรงนี้ไม่ บ้านไม่เป็นอะไรมากนะครับ มีแค่ส่วนของเคาน์เตอร์ครัวกับหม้อนะ แล้วก็ข้างหน้าบ้านเล็กน้อยครับ ไม่ ไม่เป็นอะไรมาก ถือว่าดีแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ นักดับเพลิง ไม่เป็นไรครับ ด้วยความยินดี ผมคือผู้ช่วยเหลือคน ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณค่ะ หนังสือของหนูไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรครับ โน เออ คอมพิวเตอร์ของผมไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ได้ช่วยไปอีกหนึ่งราย ไปทำรายต่อไปดีกว่า จะมีรายต่อไปอีกไหมนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะจุ๊บว่าบ๊ายบายนะ ทุกคนคะถ้าเกิดทุกคนจะทำอาหารเองทุกคนต้องมีผู้ปกครอง ช่วยดูนะคะทุกคน แล้วพอทำหลังทำอาหารเสร็จ ทุกคนต้องปิดแก๊สนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไฟไหม้และข้าวของเสียหายได้ หรือของที่เรารักเสียหาย ข้อคิดนี้สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน โอ้ผมไปดูโน้ตบุ๊กของผมก่อนผมเสียใจ หืมกลิ่นไหม้ขึ้นมา เออผมจะทำอาหารกินยังไงอะ โมผมเป็นความผิดผมเอง บ๊ายบายจ้าอุ้ยสิบหกนาทีแล้วค่ะทุกคน